ละนะคะครูจะบอกนะคะว่าถ้าเราจะเป็นมหาเศรษฐีได้เราจะเจอคนประเภทอะไรบ้างอันนี้เอามาจากธรรมะนะคะธรรมะ จดไว้ชอบมากนะคะหากว่าเราอะค่ะสำรวจตัวเองถ้าเมื่อไหร่ที่เราอะจะเป็นมหาเศรษฐีอะค่ะสิ่งคนที่เราจะเจอมีคนแบบไหนบ้างนะคะถ้าคุณเจอแล้วเตรียมเป็นมหาเศรษฐีโอเคไหมอันนี้ตอนแรกว่าจะไม่บอกนะแต่แบบว่าเอออยากอยากให้นะคะให้ก็ให้ให้สุด ฟังนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอคนหกจอมยุทธ นี้นะคะแสดงว่าคุณเตรียมตัวเป็นมหาเศรษฐีระดับนะคะเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณปรารถนานะคะ ถ้าหากว่าคุณนะคะกำลังจะเป็นมหาเศรษฐีคุณจะเจอจอมยุทธหกจอมยุทธบางคนเจอหนึ่งเจอสองบางคนเจอหกแล้วแต่ว่าคุณจะรวยระดับไหนถ้าคุณจะรวยระดับ ร้อยล้านพันล้านคุณจะเจอหกจอมยุทธแต่ถ้าหากว่าคุณนะคะจะรวยระดับล้านก่อนเออระดับแสนระดับล้านคุณจะเจอแค่หนึ่งถึงสองจอมยุทธแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเจอครบทุกจอมยุทธ คุณเตรียมตัวรับพันล้านนะคะคุณเตรียมตัวรับพันล้าน ฟังนะอันนี้นะคะฟังมาแล้วเอามาแบ่งปัน คุณจะเจอจอมยุทธที่หนึ่งก็คือ จอมบงการนะคะถ้าหากว่าคุณน่ะจะเป็นระดับมหาเศรษฐีคุณจะเจอหกจอมยุทธจอมยุทธแรกคือจอมบงการจอมยุทธจอมที่สองคือจอมหักหลัง จอมที่สามคือ จอมกินแรง <laughs> จอมที่สี่คือจอมปราดจอมปราดนักปราชญ์อะค่ะจอมปราดนะคะจอมที่ห้าคือจอมตีโปยตีปลายจอมที่หกคือจอมติ <laughs> หกจอมยุทธเจอกันหรือยังเจอกันหรือยังนะคะถ้าเจอแล้วดีใจด้วยเตรียมเป็นมหาเศรษฐีนะคะเพราะมหาเศรษฐีระดับโลกต้องเจอหกจอมยุทธค่ะแล้วจะต้องผ่านหรือต่อสู้กับหกจอมยุทธได้แบบสบายๆวันนี้ค่ะที่เราไม่รวยสักทีเพราะเราสู้จอมยุทธเหล่านี้ไม่ไหวพ่ายแพ้นะคะอ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึง